านพี่น้อง นึ่งข้าว ก็สิเอาข้าวใส่กระติบค่ะ ติบกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้หลาน <laughs> เฮ็ดจั่งซี้เลยพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว เฮ็ดจั่งซี้เลย อ้าว นี่ค่ะ จักปั้นบ่ <laughs> ข้าวเหนียวแล้วแล้ว นี่แต่แม่บ้านแม่เรือนพี่น้องเอ้ย เช้ามา หนาวปานใดก็ต้องได้ลุกไปกับข้าวกับน้ำให้หลานน้อยไปโรงเรียนนำ ให้ลูกไปเฮ็ดงานนำ นึ่งแต่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าแล้วค่ะ อันผู้กินข้าวเจ้าก็มี ผู้กินข้าวเหนียวก็มี เฮ็ดสองอย่างเลย แต่ว่ากับข้าวต้มไข่ไว้พี่น้อง ไปกินหยังอันนั้นแล้วก็ อันไก่เฮ็ดตั้งแต่มื้อแลงนี่แหละ มันยังอยู่ ก็จะอุ่นกิน เนี่ยแต่ละมื้อแต่ละเช้าค่ะ ชีวิตประจำวัน ก็ต้มไข่ กินกับข้าวเหนียว สิอุ่นกับข้าว มันฮ้อนพี่น้อง ต้มไข่มันฮ้อนแล้วก็ นี่กับข้าวมันยังมีอยู่ตั้งเมื่อวานแล้วค่ะ ก็เลยมาอุ่นกินพี่น้อง เสียดายมันเนาะ หน้าหนาวมันก็บ่ค่อยบูดหรอก ข้าวกับน้ำก็ได้ <coughs> หรือว่าไก่ เฮ็ดคล้ายๆ ไก่ใต้น้ำนะคะ โอ้ มืด <laughs> กระทะมันมืด หม้อครัวบ่มีไฟบ่เนี่ยพี่น้อง เลยมืด <laughs> เดี๋ยวก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นกันหรือยังน้อพวกเจ้า อันนี้มันก็สิ 6 โมงแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันมืดเนาะ มันหน้าหนาวแล้วมันมืดพี่น้อง เอาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมจ้า